มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อทีมกิเลนผยอง Muangthong United ของเรา ต้อนรับโค้ชคนใหม่นะฮะ The God Robbie Fowler ในตำแหน่ง Head Coach แล้วก็ผู้เล่นด้วยนะครับต้องออกมาเยือนทีม SCG สมุทรสงครามครับหลังจากที่ว่างเว้นการแข่งขันฟุตบอล TPL มานานพอสมควร นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศในห้องพักนักกีฬานะครับ ร็อบบี้เป็นคนวางเกมแก้เกมเองครับสำหรับเกมการแข่งขันในนัดนี้ฮะ ในส่วนบรรยากาศของกองเชียร์นั้นถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสโมสรของเราจะมีแต่เรื่องราวที่น่าเสียใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกรอบฟุตบอล AFC ครับ รวมไปถึงการ ปลดโค้ชกุนซือคาริโซนั้นนะฮะ แต่ว่ากองเชียร์ของเราหลายต่อหลายคนก็ยังมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นนี่ฮะยังตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราแบบคับคั่งเลยแหละครับ
ก็รู้สึกว่ามัน พูดถึงว่าล็อบบี้ฟอลเลอร์ก็มีประสบการณ์สูงนะครับ นักเตะระดับนี้ก็คือการที่จะว่าเป็นผู้นำของนักเตะในรุ่นอาชีพเดียวกันน่า จะมีประสบการณ์ในการนำทีมให้ประสบความสำเร็จ ดี น่าจะดีกว่าเดิมครับ และนักเตะน่าจะได้ขวัญกำลังใจ แล้วก็ นักเตะน่าจะเล่นได้ดี เหมือนเป็นเพื่อนกันในทีมครับ อาจจะทำให้การ เล่นของทีมหลากหลายขึ้น แล้วก็อาจจะมีการโจมตีทางการบุกน่าจะดีขึ้นครับ น่าจะดีกว่าเดิม
นี่ฮะจะเห็นได้นะครับว่ากองเชียร์ยังคงตามให้กำลังใจหนาแน่นเลยล่ะครับ น่าจะราวๆ 1,000 ถึง 2,000 คนด้วยกันครับ วินาทีที่ขุนพลกิเลนผยองของเราลงสนามครับภายใต้บทบาทโค้ชคนใหม่ The God Robbie Fowler ฮะ นัดนี้นะฮะร็อบบี้ส่งชื่อตัวเองเป็นผู้เล่นใน 11 คนแรกด้วยล่ะครับ และนี่ครับบรรดาผู้สื่อข่าวก็ให้ความสนใจ
เป็นกำลังใจครับให้กับ
มาถ่ายรูปเฮดโค้ชคนใหม่กันอย่างหนาตาเลยล่ะครับ
ของเรานะครับ แล้วก็ในนัดต่อไป
ดีใจฮะที่ฟอลเลอร์ตัดสินใจรับงานนี้ นะฮะแล้วก็ หวังว่าเขาคงจะเอา ประสบการณ์แล้วก็ความสามารถของเขาช่วยทีมเรา ใน2ถ้วยที่เหลือ แล้วก็หวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของชีวิตการทำงานเป็นโค้ชของเขา นะฮะ
มั่นใจไหมครับกับเลข2ที่เหลือว่าจะเบียดบุรีรัมย์ขึ้นไปเป็นแชมป์ไทยลีก
มั่นใจที่สุด ครับ
มั่นใจค่ะ เพราะว่าร็อบบี้เขาก็เก่ง แล้วก็สามารถทำได้อีก2ถ้วยที่เหลือ ค่ะ มั่นใจค่ะ
ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ของเราทุกคนด้วยนะครับที่ยังเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวสโมสรนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับมีน้องๆแฟนคลับของทีม SCG นะฮะที่ป่วยนะครับ ก็มาขอถ่ายรูปกับผู้บริหารของทีมเมืองทองของเรา ในส่วนตัวผู้เล่นของกิเลนผยองนั้นก็ยังคงยึดผู้เล่นชุดเดิมที่เล่นในฟุตบอล AFC คัพไว้ทั้งหมดเลยล่ะครับ จะมีก็เพียงแค่ The God Robbie Fowler ที่ใส่ชื่อตัวเองลงมาในเกมนี้ด้วยเพื่อ control เกมกลางสนามครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบทบาทการเป็นผู้เล่นและก็เป็นกุนซือของ The God กันครับ เริ่มเกมขึ้นมานะครับปิยพลบรรเทาที่โยกตัวเองมาเป็นผู้เล่นทางฝั่งซ้ายนะฮะมีโอกาสได้เปิดเข้ามา ลูกจะมุดคานอยู่แล้วล่ะครับผู้รักษาประตู SCG ต้องปัดออกหลังไปและจากจังหวะลูกเตะมุมลูกนี้เองฮะ ร็อบบี้ฮะ โยนโค้งๆเข้ามาเข้าหัวดาโนเซียก้าควิดเข้าไปไม่เหลือครับกิเลนผยองขึ้นนำ1-0 <laughs> อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ มาดูภาพช้าฮะจะเห็นร็อบบี้นะฮะเลแล้วครับว่าดาโน่อยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็โยนลูกโค้งๆครับให้ดาโน่ขึ้นขวิดคนเดียว ก็ลดความกดดันของทีมกิเลนผยองของเราไปได้นะครับพอได้เร็วจากจังหวะนี้ ก็ดาโน่เองก็ห่างหายจากการทำประตูให้กับทีมเมืองทองของเราไปสักพักใหญ่ๆเลยล่ะครับก็หวังว่าลูกนี้จะเป็นการเรียกความมั่นใจในการถล่มสกอร์ของดาโน่ให้กลับคืนมาได้ในช่วงเกมการแข่งขันที่เหลือนะฮะจบครึ่งแรกนะครับเมืองทองนำ1-0ครับแล้วก็มาขึ้นนำ 2-0 จากจังหวะการเข้าทำที่สวยงามจังหวะนี้ฮะร็อบบี้ไหลคืนให้กับธีรศิลป์เอียงตัวแล้วก็แปด้วยซ้ายเข้าไปอย่างง่ายดายล่ะครับ เมืองทองขึ้นนำ2-0ฮะ มาดูภาพช้าครับเกมเริ่มจากดัสกรไหลให้ธีรศิลป์ ธีรศิลป์ไหลคืนให้กับร็อบบี้ร็อบบี้คืนกลับง่ายๆครับธีรศิลป์ก็วิ่งแซงผู้เล่น SCG 2 คนขึ้นมาแล้วก็แปด้วยซ้ายเล่นทางเข้าเสา2ครับ มา ก็เป็นลูกที่ 10 ในซีซั่นนี้แล้วนะครับสำหรับถ้วย TPL ฮะ ทั้งที่จริงแล้ว ธีรศิลป์แดงดาลงเล่นในเกมนี้ความฟิตแค่ 70% เท่านั้นเองแหละครับ เพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ หลังจากนั้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะฮะที่ร็อบบี้มีโอกาสจะ ผลิตสกอร์ให้กับตัวเองแม่แต่ยิงไปติดผู้รักษาประตูครับแล้วก็เป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วด้วย ณัฐพร พันฤทธิ์ ไหลให้ธีรศิลป์ ธีรศิลป์ออกขวาให้คริสเตียน คริสเตียนมองแล้วล่ะครับณัฐพรเติมขึ้นมาแล้วก็ปาเล่นทางโอ้โหสวยงามมากครับจังหวะนี้3-0ครับ ลูกแรกสำหรับ ณัฐพรในซีซั่นนี้นะฮะสำหรับถ้วยสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกครับมาดูฮะเกมมันมาจากตัวณัฐพรเองแหละครับเป็นคนปั้นขึ้นมาแล้วก็ไหลขึ้นให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์จ่ายออกขวาให้คริสเตียนนะครับ และคริสเตียนก็เล่นง่ายฮะมองณัฐพรที่เติมขึ้นมาแล้วก็เป็นกัปตันโอ๊ตนะครับที่วิ่งมาจบอย่างสวยงาม ยิงอย่างกับไม่ใช่กองหลังนะฮะ แม่ไม่ได้จับเลยล่ะครับวิ่งเข้ามาแล้วก็แปด้วยซ้ายเล่นทางเข้าไป เมืองทองขึ้นนำ3-0ครับ ถึงแม้ว่าช่วงท้ายเกมนะฮะ จะเสียสมาธิแล้วก็ถูกไล่มาคืน1ลูกนะครับแต่ก็ถือว่าเกมการแข่งขันในนัดนี้การเปิดตัว The God Robbie Fowler ในตำแหน่งกุนซือน่ะ ก็จบเกมไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ นี่ฮะถึงแม้ว่าจะเสียสมาธิไปนิดหนึ่งช่วงท้ายเกมนะครับ แต่ว่า ก็ต้องชม SCG เองด้วยนะครับที่มีความพยายามถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ตามทีนะครับ จบเกมนะครับกิเลนผยอง Muangthong United ของเรากลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งชนะทีม SCG สมุทรสงครามไปได้3-1ครับขึ้นมาอยู่อันดับ2ของตาราง TPL แซงหน้าชลบุรี FC แล้วล่ะครับ